มาเจ็ดหน้าเดี๋ยวคน
ว้าว
เดี๋ยว
อาจารย์ว่าผมว่า
มานี่มา คนที่ต้องตกใจกันไม่ใช่มึง
เป็นใคร
ต้องเป็นกูเอง
ไม่เจียมตัว
กูอยู่มันลาบูบูมากี่กันเลยกู
อยู่เหมือนหมูขี้พลา
นี่ออกมาแล้วแนะนำตัวชื่อเลย
วัดดีกับผมเจอจุกกับ
นี่เจอ
กูบอกแล้วเราไปเลี้ยงลูกที่บ้านมาเจอแล้ว
เอา เฮ้ย
กูบอกว่าก่อนมาจีแล้วไงไม่ต้องมาก่อนกูเล่นมือที่ก่อนไปเลี้ยงลูกก่อนไป
เคย
เมียกู
บ้า
เอ้า
นี่เจอจุกบ้านอยู่ไหนน้อง
บ้านอยู่ปัดลุงครับ
อยู่ปัตตาลุง
ครับ
อยู่ตรงไหนของปัตตาลุง
กลางท่าดีหยดก้อย
อยู่กลางตานีรถไฟแล้ววันนี้พี่มาจากปัตตาลุงข้ามนั่นรถไฟเอ็นไม่เจอมึงอ่ะน้อง
กูยายเลียว
เอายายแล้วยายไปอยู่ไหน
ยายอยู่ตรงตรง
อยู่ตุงร่องอยู่แถวไหนของตุงร่อง
กลางท่านี่หยดก้อย
พอเป็นหน้าตานี่ว่าพรือ
แล้ววันนี้ปีป้านตุงช่องป้านตานีรถไฟเหมือนกันเล่นไม่เจอมึงอ่ะน้อง
กูยายแล้วเหลา
ทีนี้มึงยายไปอยู่ไหน
ยายกูขอมุ้ยกู
เอาอยู่ตรงไหนของขอมุ้ย
กลางท่านี่รถก้อย
ได้ยายมึง รถไฟไหนยังขอมุ้ยมากับพี่โนรามากับพี่อ้ำโน่นนู่นทีมงานก็แม่มโนราจงดีมาจากโกสมุย
นั่นแหละมึงแหกแขวดครับกูแล้วนี่
มาให้กำลังใจหนัง นู่นก็หนังเรือนอนมาเต็มมาขึ้นผาตรงเนี้ยเดียว
โอ้ฮะ ไม่จ่าย
อันแหกแขวดครับผมแม่
อ๋อฮะ
โอ้
ถ้าไม่บาจึงไม่มาแล้ว
อ๋อฮะ เรืออยู่ปะนั้นในมึงก็ตะลึง โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว นี่มึงบาไหมนี่
ผมไม่ได้บา
เรือ
ปัญญาอ่อน
เดี๋ยวกันแล้ว
เอ้ยลูกก็ให้พระต่อตัวกินไหม
โอ้ได้เลยพี่กำลังหิวข้าวปลาทอด
นั่นไงยูมันกินเลย
อ๋อฮะ
ไอ้
ใครที่กินปลานั่นมันก็ลึงอ่ะ
กูเอ็นเหนื่อยเลยกู
นี่เจอจุกใช่ไหมน้อง
กลับ
บานปกติแล้ววันนี้เอ็นไปรบกับเมกาค่ายลูกจีนในงานรบกันอย่างไรน้อง
หรือไม่รอบเรากูเหนื่อยนะอย่างเบียร์อยู่20 บาท
ถึงบันปลือ
จึงบอกมาว่าแม่กาเอาลูกกิน20 บาทที่
เอาลูกกิน20 บาท
มาถึงแกก็ด่ากูลบมา
ด่ามึงลบเลยด่าว่าปลือ
ว่ามึงมันบ้าวะ
โอเค
อันนี้มาด่าผมมานั่นเนี่ย
แกว่ามึงบ้าแกไม่ใกล้
แกไม่ใกล้กูก็เลยแจ้งลบเลย
เที่ยงลบ
จะลบมึงอะไรบ้ากูไม่ใช่บ้าว่ามึงอะไรบ้าไม่ใช่กูบ้าจะลบกูไม่ใช่บ้ามึงอะไรบ้ามึงบ้ากูบ้ากูไม่ใช่บ้าที่เบอร์
แล้วต้องลงไก่บ้า
กูบ้าเนี่ย
อ๋อเนี่ยกูกันแล้ว
อย่าตามมากูกวนเลย
แล้วตึงบอกกินไว้เราไปเรากับแม่กาไก่โตดแล้วอ่ะ
การในลูกกินมันก็ไม่ได้กินกับว่าเจอนั่งไก่ร้อนๆกรอบๆกินร้อยเลย
ใช่อ่ะ
แต่ว่านั่งไก่มันหมด
นั่งไก่มด
ก็เลยเลือกไก่ก่อไก่
เลือกก่อไก่ตึงเพื่อ
ตึงก็ไปตั้งแม่กาว่าแม่กาเอาก่อไก่ตามก่อที่
ก็ไม่น่าจะเกิดเรื่อง
มันไม่เกิดเรื่องเลย
เพื่อ
แต่แกตามรอบกูน้ำตาพลัดเลย
โอ้แม่กาตามรอบมาถึงมึงน้ำตาพลัดแกตามมาปลือ
ตีบานนั้นมากกี่ตัววะ
ไอ้ก่อไก่มันเขาเฮียเกียมาเลย
อ๋อ ส่วนหมาก็เทยมากกิน
โอ้
ตึงมึงว่าปลือ
ไอ้กูก็ตอบด้วยความแก่นใจ
ตอบว่า
ตัวเดียวตาเด็กกูนี่ บาบาความตาด้วยว่า
อ๋อไอ้
เหรือ
เอ๊ะแล้วตึงมึ
ไอ้มึงอะ
งสามารถไรอยู่ตอนเนี้ย
ช่วงนี้ทำธุรกิจชวนตัว
โอ้
โอ้
เลย
ธุรกิจส่วนตัว
ไก่กองไก่กอง
ขายอะไร
ไก่ตัวไก่ตัวครับ
ขายตัว ตัวอะไร
ตัวหลอกลวง
อะไรเหล่า
ไอ้ไรว่าตัวหลอกลวงตัวหลอกลวง
อะไรไม่รู้
มึงแน่ใจไหมว่าคำเราต่อเดียวตะเล่นมัน
ไม่รู้
ล็อก
เล่นไปก่อน
ตัวหลอกลวงนี่คนรู้นี่หวายเลยยัน
กากูโลอ่ะก็โลเล่นไปก่อนดีว่าไม่เล่น
โอ้เฮ้ย มึงมั่นใจนะว่าคำนะ
นิดนึง
เอาลองเล่ลองเล่ตัวอะไรวะตัวหลอกลวง
ตัวตอม เงียบกริบเลย
ตัวตอมไม่ปั้น
อย่างตัวหนึ่งเลย
อ๋อมีตัวหนึ่งเลยเหล่า ตัวอะไร
ตัวน้ำลายย้อย
อ๋อ
อะไรเหล่า
ตัวน้ำลายย้อยคำไม้เหล่าเราตัวน้ำลายย้อยนี่
กูว่ามันน่าจะดีว่าตัวตอมละกินแล้ว
เกณฑ์เลยนะ ใครได้ว่าตัวน้ำลายย้อยตัวอะไร
ตัวปากอา
ใจได้น้องเบานิ้วว่าตัวแกไหน
ได้ดูอย่างได้อย่างใด
มันโลดีว่ากูแล้ว
ใครตัวปากนี่มึงเจอจริงเจอได้จุก
เจอจริงเจอนายประจวบกับ
อ๋อมึงเจอนายประจวบ
ชื่อเพราะ
นามสกุลอะไรเลย
อย่าบอกเขา
ใช่อ่ะ
เพื่อก็ไปตีกูที่บ้านนะมึง
ไอ้บอกไปตักบัตรที่ได้นามสกุลเรา
rồi
บัตรที่ไปแต่เขาหัวหล่อใจกูแล้ว
รอเราไอ้บอกไปเลยชื่อนายเลย
เจอนายประจวบ
นามสกุล
กีรีกัน
อยู่แค่จุ่มบ้าน
อ๋ อนายประจวบกิริกัน
กับ
มึงเจอนายประจวบ พอชื่อไร
พอเจอนายประเสริฐกับ
ประเสริฐแม่เจอไร
นางประซากับ
ประชาหน้าเบาเจอไร
นายประซบกับ
นามสกุล
อุบัติเหตุครับ
ตายพอน
เนี่ยเป้าต่อเจ้านะ
อ๋อให้เฮ้เปลี่ยนบรรยากาศร้องเพลงให้แม่ก็ฟังนิดเดียว
ร้องเพลงเหรอ ใครอยากฟังผมร้องเพลงตบมือที
อ้าว
โอ้เลือดจัว
โอ้เต็มเม็ด
โม่ตบมือบ้ามันกูไป
อ๋อ
กวางนี่หลอนไอ้คน
ไอ้ยร้องเพลงไร
ใจ จะกาดกับ
เพลงใจจะขาดร้องว่าปลื้อบอล
อธิว่าใจจะขาดแล้วเอ้ย
ไอ้เหยียดมานี่โดเรื่อง
อ๋อให้ เอาร้องให้แม่เขาฟัง
เอาตั้งจิตตั้งใจอาติต้านควังกันดีๆนะ
ไม่จ่ายว่าตั้งต้านเดี๋ยวเรา
ว่าไม่ใช่ว่าตัง
ร้อง ร้องเพลงเขา
ใจ จะกา
ไอ้เร้ยแต่กึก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 อยู่
โลโก้กู
โอ้
แม่งโลโก้
เนี่ยมาปล้ำโลโก้กูแล้วดู
ดังมันรถโตเต็งเหรอ
โอ้
เอา
บูลลี่กู
อืม
ใจ กูจะเกิด แล้ว
โอ้ย
อุ้ย
กูเลือดเชื่อ
โอ้ยยอสู้ยิบเลย
เสียงดีไหม
เจอเอาต่อ
ใจ
จะเกิดแล้ว
โอ้ย
หน้าหมูเลย
โรงพยาบาลอยู่แขไม่
เอาต่อ
โอ้
จะขาด แล้ว
ห้อง
เครื่องดับเดี๋ยว กูบอกแล้วว่าน้ำท่วมอย่าแค่รถเครื่องลงไปหัวเตียนบอดบิดหัวเตียนไหมที่หนึ่งตรองตั้ม แล้วเฮ้ยแล้วจากต่อไปนี่รำ12ท่างามเอ้ย พี่น้องกับจากต่อไปนี้เป็นการรำ12บอส12สาของมโนรากับเป็นการรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฝ่าดินรำถวายเจ้าที่เจ้าทางให้สิริมงคลจงเกิดแก่พี่น้องที่มารับชมในค่ำคืนนี้พี่น้องครับ ชะ ไอ้ยะ สี่ตนจะรำระโนรา
โนรา
สี่ตนมารำนิโนรา
โนรา
จะรำ12ท่าแล้วให้แม่ชม
รำ12ท้ายแม่ชมว่าที่ทนรำโนรา
โนรารำสิบ
รำ 12ท้ายแม่ชม
ชมว่าสิบสอง
12 ท้ายแม่ชม
รำท่าทีหนึ่งรำเทพพนมตะเนาะ
โอทาที่หนึ่งรำเทพนม
นี่ท่าทีหนึ่งเทพพนม
เทพนม
ท่าสองรำพรหมแล้ววาสีนะ
ตาต้องพระพรหมพระพรหมสีนาวาตาที่หนึ่งรำเทปานมตาต้องพระพรหมพรหมสีน ว่าพระพรหมพรหมสีนา
ในท่าที่ทำแม่ลายกะนกตะนุย
โอตาที่สามแม่ลายกะนก
นี่ท่าที่ทำลายกะนก
ลายกะนก
อะไรมาทำใหญ่ยกใหญ่ยกแยกขาตะนุย ในท่าที่ที่กระสอดซอยมาลาแล้วสอดซอยไปลาวตะนองเอ้ย นี่ท่าที่สี่สอดซอยมาลา
โอทาที่สีสดซอยมาละ
อาทาพาลามาเปียงเลยตะนุย
โอ้ปาลาปาลาเพียงเลยว่าทาตีสีสดก้อนปาลาตาปาลาเพียงเลยว่าปาลาเพียงเลย
ในท่าที่หกรำตาบัวตูมตะนุย
โอทาที่หกรับตาบัวตู
อ๋อนี่ตาหกบัวตูม
บัวตู
ในท่าที่เจ็ดบัวแยม
บัวแยม
อาท่าเจ็ดบัวแยม
บัวแยม
ท่าแปดบัวแซมข้ามาบังเบย
ตาเป็ดบัวแซมบัวแซมบังไม่ว่าตาตีโอบัวแยมเป็ดบัวบานแซมลาบ้านใบว่าบัวแซมลาบ้านใบ
รำตาที่เก้าว่าแมงมุมชักเยยแล้วชักเยยไปล้างตะนองเอ้ย นี่ตาตีก้าวแมงมุมชักเยย
โอทาที่เก้าแมงมุมชักใย
ท่าสิบปิดสมัยมาเคียงมอนตะนอง
ถ้าสิบผิดสมัยผิดสมัยเรียงมอนว่าทาตีก็ไม่มูจักใจสิบผิดสมัยแล้วว่าเรียงมอนว่าผิดสมัยแต่ว่าเรียงมอน
ได้ตา11มารำตาเข้าควาย
ทาที่แปดรำทาเข้าควาย
นี่ตา11ก็เข้าควาย
เข้าควาย
นี่ตา11และเข้าควาย
เข้าควาย
นี่แหละเป็นลวดลายมาแต่ก่อน
นี่จะเป็นลวดลายละลวดลายแต่ก้อนว่าตาทิพเอ็ดโก้ควายนี่จะเป็นลวดลายละว่าแต่ก้อนว่าลวดลายโดแต่ก้อน
ได้ตา12น้องรำตากี่นอนนะ
ทา12รำทาขี้นอน
นี่ตา12ก็กี่นอน
ขี้นอน
โอ้ตา12ตากี่นอน
ขี้นอน
กลบบดกลบกลอนโนราไทย
ครบบทครบก้อนโนราไทยว่าทาที่ต้องกี่นอนครบบทครบก้อนโนราไทยว่าครบกลอนโนราไทย
โอ้แล้วว่ากลบบดกลบกลอน งามเอ้ย